กราบสวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ก็อยู่แม่ทัพเช่นเคยอยู่แม่ทัพอีกแล้วกันในเกม Free Fire นะทุกคนโอเคผมมีกิจกรรมเข้ามาใหม่ครับผมก็จะเจอผมแน่นอนครับผมมาเรามาดูกันว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างครับผมนี่ผมเป็น top up นะครับนี่ top up นกฮูกครับผมผู้สู้ชีวิตนะครับเพิ่มระยะการตรวจจับของไอเทมและความสามารถของการตรวจจับทั้งหมด ก็คือไอเทมที่เราตรวจจับหรือ skill ที่เราตรวจจับเนี่ยก็คือจะเพิ่มนะครับเพิ่มน่าจะเพิ่มระยะใช่ไหมใช่ครับผม แค่1เพชรเท่านั้นนะครับ อันนี้1เพชรก็เติมครบ1เพชรก็ได้รับไปเลยนะคู่หูใหม่นะทุกคนเป็นนกฮูกนะครับ นี่นกฮูกครับผมตัวใหม่สำหรับใครที่จะเติมนะครับเติมได้เลยครับผม top up นี้นะแล้วก็นี่ครับผม top up อันนี้ครับผม top up เติมครบเพิ่มเพชรนะครับเติม50เพชรครับผมได้เพิ่มอีก99เอ้ยเติม99เพชรนะครับได้เพิ่มอีก50เพชรครับผมเติมครบ299เพชรได้เพิ่มอีก150เพชรครับผมแล้วก็เติมครบ499เพชรนะครับได้เพิ่มอีก300เพชรถือว่าคุ้มนะอันนี้ผมว่าคุ้มจัดเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เติมหรือใครที่เติมแล้วนะครับ ก็น่าจะได้กันไปแล้ว และใครที่ยังไม่เติมก็รีบเติมครับผม แค่แบบ น่าจะอยู่แค่วันเดียวนะ เท่าที่2วันเหรอนี่วันที่20กับ21นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เติมก็รีบเติมครับผม2วันเท่านั้นนะครับผมอันนี้2วันเท่านั้นนะสำหรับ top up เติมครบเพิ่มเพชรนะครับ อันนี้ผมสักทองครับผมสักทองได้กลับมานะผมกลับมาในตู้หินแปลงร่างครับทุกคนนี่เอ้ยไม่ใช่แฟชั่นนี้นะไม่ใช่หินแปลงร่างนะทุกคนนี่ได้กลับมาแล้วนะครับสำหรับคนที่เรียกร้องให้กลับมานะ ตอนนี้กลับมา7วันครับผมอาทิตย์หนึ่งครับผมมาเรามาดูกันนะครับ อันนี้ผมมีแล้วนะสักทองผมมีแล้วนะ ตัวผู้หญิงครับผมสักทองนี่สำหรับสักทองครับ ใช้ลูกแก้ว7อันนะครับผมมีเขียว3อันนะครับ แล้วก็สีดำครับผมลูกแก้ว3อันพิมพ์เขียว1อันครับผมแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยตัวผู้หญิงสักทองผู้หญิงใครที่อยากได้นะสำหรับผู้หญิงน่าจะอยากได้กันเยอะนะครับใช้พิมพ์เขียว7อันเอ้ยใช้พิมพ์เขียว3อันลูกแก้ว7อันนะครับตัวผู้ชายครับผมสีฟ้าเอ้ยสีฟ้านี่ก็เท่เหมือนกันนะครับพิมพ์เขียว2อันลูกแก้ว5อันครับผมแล้วก็ตัวผู้หญิงก็เหมือนกันนะพิมพ์เขียว2อันลูกแก้ว5อันแล้วก็ผู้หญิงชุดดำครับผมก็พิมพ์เขียว1อันลูกแก้ว3อันครับผมสำหรับใครที่พอมีงบก็จัดไปเลยครับสักทองครับผมเท่ๆนะครับ แต่สำหรับผมนี่มีแล้วนะครับผมใครที่เรียกร้องให้กลับมาตอนนี้ได้กลับมาแล้วเติมเพชรได้ top up พอได้ top up ก็เอามาสุ่มอันนี้นะครับ ลองดูครับผมเผื่อใครที่ยังไม่มีแล้วก็อยากมีนะครับสำหรับอันนี้นะครับผมสักทองได้กลับมาแล้วนะโอเคผมถัดไปกันนะทุกคนถัดไปนะ8ทีการันตีครับผม นี่ครับผม8ทีการันตีนะครับผมเป็นสกายวิงที่เข้ามาใหม่แล้วก็ท่าทางเปิดตัวนะครับโอเคครับผมแล้วก็เลือกอย่างที่เราไม่ได้อยากได้หรือเรามีแล้วนะครับโอเคมา ใครที่จะหมุนเนี่ยก็ขอให้ได้ครับ ขอให้มันแบบออกแล้วกันนะ ก็มีกล่อง skin ปืนครับผมแล้วก็ ชิ้นส่วนความทรงจำนะครับ ตามนี้นะทุกคน โอเค อย่าพลาดนะครับ ถ้าเปิดตัวนี้โคตรเท่เลยนะ ผมว่ามันเท่ดีนะทุกคนนี่กลิ้งมาเป็นลูกบอลแล้วก็ออกมาเป็นกายวิงครับผม ถ้าเปิดตัวนี่ยิงมียิงสอนด้วยโอ้โหเท่จัดครับน้องๆแล้วก็อันนี้ผมไกลวิงเป็นแบบคล้ายๆอัญมณีอันนี้ก็น่าจะมา ทีมของครบรอบ5ปีเหมือนกันนะครับว่ามาในแบบสีม่วงนะทุกคนสีม่วงใครๆก็น่าจะรู้นะครบรอบ5ปีของ Free Fire นะครับก็ได้กลับมานะเท่ๆนะอันนี้ไม่ได้กลับมาดิอันนี้มาใหม่เลยมาใหม่เลยนะอันนี้มาใหม่ครับผมอย่าพลาดนะครับ8ทีการันตีแน่นอนครับผมมีท่าทางแล้วก็ไกลวิงครับผมโอเคครับผมถัดไปกันดีกว่านะครับทุกคนกิจกรรมต้อนรับท่าใหม่ครับผมอันนี้ก็เป็นท่าใหม่นะท่าใหม่ที่เข้ามาครับผม อ่ะเป็นท่าเต้นหรือ บอร์ดเดี๋ยวทุกคนเป็นบอร์ดนะครับ1ครั้งใช้แค่4เพชรเองน่าจะครั้งแรกนะครับแล้วก็ครั้งพิเศษเนี่ยจาก99เพชรตอนนี้ลดเหลือ49เพชรครับผม โอเค ก็มีท่าทางที่ผมมีแล้วนะครับนี่ของท่านี้มีแล้วอันนี้ผมยังไม่มีนะแต่ผมว่าทุกคนอาจจะมีแล้วหรือกันนะ โอเคมาเราลองมาพิเศษกันหน่อยโอ้โหไม่ได้ครับทุกคนแต่ผมมีแล้วอันเนี้ย ธรรมดาก็ไม่ได้ครับผมเป็นร่มนะรางวัลใหญ่ก็จะมีแค่นี้ดูรางวัลทั้งหมดครับผมนี่คือรางวัลทั้งหมดนะมี skin รถด้วยนะครับมากมายเลยนะเฮ้ย skin รถนี้ก็เท่นะครับนี่อันนี้คอบบ้า skin รถคอบบ้าก็มีนะแล้วก็มีกระโปรงกระเป๋านะครับมีท่าทางด้วยท่าทางที่เข้ามาใหม่นะนอกนั้นก็เป็นกล่อง skin ปืนนะทุกคนนี่ครับผมเปิดเฟสเต้นสเต็ปเท้าไฟครับโอเคใครที่อยากได้ก็เข้ามาสุ่มดูได้นะสำหรับนี้นะกระเป๋า skin รถเท่ๆครับผมท่าทางใหม่นี่ครับทุกคนมันน่าจะเป็น step dance เท้าไฟนะทุกคนน่าจะเป็นแบบท่ารวมนะสำหรับท่านี้นะผมว่าน่าจะเป็นท่ารวมกดได้หลายคนนะครับกดทีนี่ได้ทั้งทีมครับผมมา อีก1ครั้งเหรอทุกคน5ครั้งอ๋อ5ครั้งได้รางวัลใหญ่นะครับนี่อีก1ครั้งได้หรือไม่ อ๋อเราต้องพิเศษเหรอปึ๊บ5ปึ๊บอีกรอบ3รอบแล้วทุกคนนี่5ครั้งพิเศษรับรางวัลใหญ่ได้กินรถครับผม นี่ครับผมก็ครบแล้วนะ5ครั้งก็ประมาณ500เพชรครับทุกคน5ครั้งอีก95เพชรครับผมใช่495เพชร น่าจะประมาณนี้นะใช่ถ้าผมแบบคำนวณไม่ผิดนะครับ ได้มาแล้วครับผมท่านี้ครับผมโคตรเท่เดี๋ยวผมต้องลองเอาไปใช้ดูนะเดี๋ยวลองเอาไปใช้เลยครับผมนี่ครับทุกคนกิจกรรมจ่ายก่อนค่อยรับคืนนะครับก็ตอนนี้ก็ลดอยู่ 50% นะทุกคนโอเคครับผมเข้ามาดูนะครับมีอยู่1 2 3 4 5มีอยู่5ชิ้นนะครับ499ครับผมก็คืออันนี้คือเราต้องจ่ายก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยไปกดรับคืนนะมันจะมี ทุกอาทิตย์นะครับเราจะได้เพชรคืนนะทุกคนก็เหมือนกับได้ชุดฟรีเลยนะอันนี้เหมือนกับได้ชุดฟรีเลยนะถ้าเราอยากได้เราก็จัดเลยครับผมนี่เรียบร้อยจัดไปเลยครับผมก็ตกลงแล้วก็เปิดใช้ไปเลยได้ไหมโอเคครับผมใช้มี5ชิ้นนะครับนี่แล้วผมก็ได้ เขาเรียกว่าโทเค็นครับโทเค็นอันนี้เอาไว้ไปรับเพชรคืนนะทุกคนนี่ผมก็ได้มาแล้วนะสำหรับชุดนี้เหมือนชุดโจรเลยทุกคน ชุดดำคาดขาวหรือว่าขาวคาดดำ <laughs> ไม่แน่ใจนะทุกคนโอเคผมเดี๋ยวไปรับตรงไหนเนี่ยไปดูที่หน้ากิจกรรมครับผมมาตรงนี้ครับผม นี่ครับทุกคนนี่กิจกรรมจ่ายก่อนรับคืนนะก็นี่ครับผมมันเป็นอาทิตย์นะครับ18 วันที่ 18 กคถึง 24 กคก็รับคืนนะ150เพชรครับผมนี่ผมก็รับคืนมาแล้วเห็นปะแล้วก็ 25 กคถึง 31 กคเนี่ยก็จะได้รับคืนอีก250เพชรนะครับแล้วก็วันที่ 1กันยาถึงวันที่ 7 กันยาก็จะได้รับคืนอีก99เพชรนะครับอันนี้ถือว่าคุ้มมากเลยทุกคนคือได้ชุดฟรีแน่นอนคือใครที่เติมปุ๊บก็คือได้ชุดฟรีแต่ทุกคนเนี่ยต้องเข้ามา login รับเพชรนะครับไม่งั้นก็จะไม่ได้เพชรนะทุกคนโอเคผมเราก็ต้องใช้โทเค็นรับอันนี้ผมก็รับไปแล้วนะครับเหมือนได้ชุดฟรีได้ชุดฟรีแน่นอนอันนี้แค่ต้องใช้จ่ายก่อนนะครับโอเคผมนี่ครับทุกคนร้านค้าแลกเปลี่ยนคริสตัลตอนนี้ก็ได้เพิ่มเขาได้เพิ่มแฟชั่นเข้ามาแล้วนะครับหลังจากที่แบบไม่ได้เพิ่มแฟชั่นเข้ามานานนะอันนี้ก็เป็นชุดจากตู้ diamond นะครับที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับแต่เพิ่มเข้ามาน่าจะกี่ชุดนะนี่ครับผม1 2เพิ่มมาแค่4ชุดเท่านั้นเอ้ย6ชุดป่ะทุกคนเอ้ยชุดนี้มาอยู่แล้วป่ะ ผมไม่แน่ใจว่าผมจำไม่ได้เหมือนกัน แต่เนี่ย เอ้ยเขาเพิ่มเข้ามาหลายชุดอยู่นะทุกคนนี่ครับผมนี่เขาได้เพิ่มชุดเข้ามานะเห็นปะนี่ ก็มีประมาณ6ชุดครับผมที่เขาได้เพิ่มมาใช่ปะหรือว่ามันมีอยู่แล้วชุดนี้ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าชุดไหนเพิ่มเข้ามามั่งแต่ว่าชุดนี้เพิ่มเข้ามาใหม่แน่นอนเพราะว่าผมจำได้ว่าชุดนี้ไม่มีผมขอแลกเลยแล้วกันครับ เรียบร้อยแลกไปแล้วครับผมเท่ๆครับผมนี่เท่ๆเท่ๆก็แลกไปเลยเปิดไปเลยก็ได้ครับ ก็ได้แล้วมาครับทุกคนนี่แล้วก็ชุดนี้ก็เพิ่มเข้ามาใหม่นะชุดผู้หญิงผมจำได้ว่าไม่เคยมีขอแลกเลยแล้วกัน โอเคครับผมไม่ได้ใช้ไม่เปิดแล้วกันอันนี้โอเคครับก็อย่าลืมนะครับใครที่มีอัญมณีก็มาแลกได้นะตอนนี้ชุดเขาได้เพิ่มเอาเข้ามาใหม่แล้วนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยคลิปหน้าเจอใหม่บ๊ายบายไปแล้วครับทุกคน